ศูนย์หน้าตัวเป้าคือลาสมุสฮอยลุนนี่คือของผู้มาเยือนนะครับ ถ้าดูจากตัวสำรองที่ senior สุดของแมนยูวันนี้คือลินเดเลิฟฮะ
อืม
ที่เหลือเนี่ย เป็นชุดเด็กหมดเลยครับ
อืม
ของยูไนเต็ด
อืม
อืมนะฮะโค้ชซาลีฟครับเห็นรายชื่อมองยังไงบ้างครับ
ครับ อืมน่าสนใจฮะคือในฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยคือน่าสนใจตรงที่เอาซอนเข้าไปเล่นเป็นหน้าเป้า ซึ่งเจ้าตัวเองก็ก็ ถือว่าเงียบเงียบมานานฮะคือในไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ก็ควรที่จะต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา
อืม
แล้วก็มาริสเตลที่ได้ออกสตาร์ท ทางฝั่งซ้าย แล้วก็การได้เมสซันมาเป็น
อืม
ผู้เล่นที่เล่นร่วมกันเนี่ยก็น่าสนใจว่า มันจะทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยน่าจะดูวูบวาบมากกว่าเดิม
ครับ
ส่วนในทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่เอาบรูโน่ลงเล่นเป็นคู่กลางกับคาเซมิโร่
อืม
ครับ
ถ้าถ้าฟอร์มดียิงได้สร้างสรรค์เกมได้ก็ดีไปแต่ว่า ผมยังยังยังตั้งข้อสังเกตไปที่เมื่อเกมมันเข้าไปถึงนาทีที่ หกสิบห้า เจ็ดสิบ
อืม
เรี่ยวแรงหรือว่าการแรงเบียดแรงกระแทกที่มันโดน pressing ใส่ จากเกมสเปอร์เนี่ยมันจะทำให้พละกำลังแล้วก็การยืนตำแหน่งตรงแดนกลางของแมนยูเนี่ยหละหลวมลงไปบ้างหรือเปล่าอะพอดูจากรายชื่อสำรองแล้ว
อืม
มันไม่มีตัวที่จะทดแทนได้ใช่ฮะ
หนักหนาสาหัส ครับ
ครับ
อ่ะคุณรีซอร์นะครับเห็นรายชื่อทั้งสองฝั่งมองยังไงฮะ
อืม ก็ดูว่าคือสมดุลในทีมมันไม่มีนะคือมันตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลายคน
ครับ
แล้วก็ต้องมาร่วมเล่นกัน เซิร์กเซ่ต้องมาเล่นกับกานาโชเป็นเบอร์สิบอะไรเงี้ยคู่กัน
ครับ ฮะ
กาเซมิโร่กับบรูโน่
อืม
ช่วงหลังก็ไม่ได้เล่นด้วยกัน
ฮะ
เลยเลยใช่ไหม วิงแบ็กมาใหม่
ครับ
คนหนึ่งแหละแล้วก็สามเซนเตอร์ ตอนนี้มาโจทย์มาอยู่ที่ แม็กควายเดลิกแล้วก็มัสลาอุยแล้ว
ครับ
มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับคือโครงสร้างของทีมมันไม่นิ่งแล้วผมว่ามันก็อาจจะเหนื่อยตรงนี้
ฮะ ฮะ
นะครับ
ดูประเมินสถานการณ์ลำบากทีเดียวสำหรับผู้มาเยือน
ลำบากแต่ว่าแท็กติกมันช่วยได้ไง
อ่
อืมใช่ฮะ
อ่ามันมีลูกเอาแท็กติกมาช่วยไง
า อืม
ผมว่าก็ดูว่าอโมริมจะเล่นยังไงกับสเปอร์นั่นเอง
ครับ
คือถ้าให้สเปอร์เปิดบุกขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ผมว่ามันก็มีทางนะ
อืม
อืม
มันมีพื้นที่ให้เล่นนะ
ฮะ
ดีกว่าไปบุกใส่เขา
ครับ
อืม
อืม
โฉมหน้าของเกมจะเป็นยังไงบ้างในมุมโค้ชซาลิฟฮะ
ผมก็มองว่าเจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกใส่ฮะคือคือเห็นด้วยกับคุณริสอนว่าอาจจะยังไม่ลงตัวในเรื่องตำแหน่ง สำหรับยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ก็เลยอาจจะต้องเล่นเกมรับแบบรัดกุมหน่อยตั้งแต่แดนกลางแล้วก็ไล่ลงไปถึงแดนตัวเองแล้วถ้า
อืม
มีจังหวะโต้มีจังหวะตอบโต้ในพื้นที่ที่สเปอร์เปิด แม่นยำพอเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ที่จะยิงประตูสเปอร์ได้เพราะว่านักเตะอย่างเซิร์ซี่ฮอยลุนกรานาโชเองเนี่ยก็ก็เล่นเกมโต้กลับได้ค่อนข้างดีแต่ไปวัดกันที่ความแม่นยำจังหวะสุดท้ายมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ซึ่งพอมันชนกันแล้วเนี่ยมองว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างคาดเดาลำบากมันอาจจะเป็นเรื่องรายละเอียดความผิดพลาดที่ถ้าใครมีมากกว่ากันอาจจะโดนลงโทษได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องไปดูเรื่อง
อืม อืม ครับ
set play ด้วยฮะคือลูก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 นิ่งเนี่ยลูกตั้งเตะลูก
อืม
corner ลูกทำฟาวฟรีคิกที่มันเปิดเข้ามาเนี่ยมันมันมันจะทำให้ แมนยูเนี่ย มีฝันร้ายแบบเดิมหรือเปล่าที่ที่จะชอบเสีย ลูกฟรีคิกตลอดอย่างเงี้ยครับซึ่งในมุมของสเปอร์เองมันก็
อืม
โจมตีตรงนั้นได้ด้วยจากลูกตั้งเตะที่แมดิสันก็ค่อนข้างแม่นยำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตัดสินตัดสินเกมในวันนี้ครับ
ครับ
อืม
นะฮะช่วงโค้งสุดท้ายของการพูดคุยครับ ไปดูกันว่าผู้สันทนาของเรา